เราจะต้องเป็นทุนนิยมที่มีหัวใจที่จะได้รู้ด้วยว่าแรงงานเนี่ย มันต้องมีการขึ้นค่าแรงมันต้องปรับขึ้นแต่มันต้องปรับเมื่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศพร้อม วันนี้ไม่แปลกเลยที่คนจะคิดว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะวันนี้คิดไม่ได้วันนี้ค่าแรงเป็น600บาทยังไม่ได้เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะ แต่เมื่อเศรษฐกิจดีทั้งระบบแล้ว มันจะไปโดยธรรมชาติของเศรษฐกิจของมันน่ะถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ได้บริหารงานได้รับใช้พี่น้องประชาชนเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแน่นอนค่ะในเรื่องของค่าแรง600บาทเป็นหนึ่งในนั้นค่ะการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องการให้เติบโตทั้งระบบ ทั้งประเทศนะคะคนทุกชนชั้นคนทุกฐานะได้รับประโยชน์ได้มีโอกาสได้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติที่จะสามารถ ออกมาใช้ชีวิต จับจ่ายใช้สอยลดหนี้สินของตัวเอง สามารถดูแลครอบครัวของตัวเองได้
เมื่อสักครู่เรื่องของแรงงานค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเป็นตัวชี้วัดว่าเราคำนึงถึงเรื่องสองเรื่องด้วยกันก็คือรายได้ของประชาชนต่ำรายได้ของประเทศต่ำนะครับ บวกกับเรื่องมีความเหลื่อมล้ำสูงเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเป้าหมายที่เราจะทำให้ภาคเศรษฐกิจและภาคธุรกิจโตไปด้วยกัน นะครับการขึ้นค่า
ยกระดับชีวิตคนทำงานด้วยนโยบายค่าแรงของพรรคก้าวไกลนะคะ ทันทีที่พรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลนะคะ เราจะขึ้นค่าแรงทันที เริ่มทันทีอยู่ที่ 450 บาททั่วประเทศนะคะ อันนี้ขอเกริ่นออกไปก่อนเลยนะคะ ว่าเราค่าแรงของประเทศไทยอะค่ะ เราเคยขึ้น300 บาทกันเมื่อพ.ศ. 2554 ปัจจุบันนี้พ.ศ. อะไรแล้วคะ 2566 แล้วนะคะ ผ่านมา 12 ปี เรามาดูกันนะคะว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยค่ะ ปัจจุบันค่าแรงขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่ 315 บาท 315 บาท จาก 300 เมื่อปี 2554 ขึ้นมาเป็น 315 บาท เมื่อปี 2566 นะคะ ระยะเวลา 12 ปี ค่าแรงขึ้นมา 15 บาท หารเฉลี่ยกันแล้วนะคะ ตกค่าแรงที่ขึ้นมาให้เรานะคะ ก็แค่ปีละ 1 บาท 25 สตางค์เท่านั้น มันสวนทางกับค่าครองชีพ ค่าน้ำค่าไฟที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะของก้าวไกลของเรานะคะ 450 บาทนะคะมันคือทันทีที่เราเป็นรัฐบาลนะคะ แล้วก็จะขึ้นอย่างต่อเนื่องตามความเติบโตของเศรษฐกิจตามค่าครองชีพนะคะ อันนี้ทำได้จริงนะคะทำได้จริงและก็ทำได้ทันทีเมื่อก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลนะคะ แรงงานนะคะ แรงงานพี่น้องแรงงานนะคะ คือหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนประเทศนะคะ ฉะนั้นนอกจากจะขึ้นค่าแรงนะคะ เรายังมีการลดภาระมีสวัสดิการให้เด็กเล็ก และก็ผู้สูงวัยนะคะ เด็กเล็ก 1,200 ผู้สูงวัย 3,000 อีกด้วยนะคะ ยังไงนะคะ บูมฝากด้วยนะคะ นโยบายค่าแรงของก้าวไกลนะคะ 450 บาททันทีนโยบายนโยบายที่ดีทำได้จริงนะคะฝากพี่น้องนครศรีทุกคนนะคะรับนโยบายนี้ไปพิจารณาด้วยนะคะขอบ
ตอนนี้รัฐบาลไม่สามารถ ทำตามรัฐธรรมนูญที่ตัวเองเขียนขึ้นมาได้นะครับพี่น้องประชาชนก็เลยเดือดร้อนกันนะฮะ ตามรัฐธรรมนูญเขากำหนดให้ นะรัฐจัดการศึกษา ให้พี่น้องประชาชน 12 ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย 12 ปีนะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมันกำหนดไว้ นะครับเหมือนกำหนดว่ารัฐนะจะต้องดูแล รักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนที่มีโรคติดต่อฟรีแต่พอมีโควิดฟรีไหม ไม่ฟรีหน้ากากยังต้องซื้อเองเลยนะครับไม่ต้องเป็นเรื่องรักษาหรอกและในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราต้องให้เขาเรียนฟรีจนจบป.ตรีนะครับ ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะเรียน จะได้มีความรู้จะได้มีความก้าวหน้าในชีวิตมีการงานที่ดีทำเรียนแล้วจริงๆนะมันก็ฉลาดขึ้นนะ คิดเป็นทำเป็น เป็นไงไม่มีเงินเงินไม่พอพ่อแม่ยากจนก็ไปกู้หนี้ซะนี่เป็นนโยบาย ของรัฐในยุคก่อนนะ จะมองแง่ดีก็ดีแต่จะมามองแง่ร้ายก็ร้าย ไปกู้หนี้ยืมสินเขา มีคนรับรอง เรียนไปจนจบ งานไม่มีทำ ไอ้เจ้าหนี้เรียกแล้ว นะครับ ทำไง ไม่มีเงินใช้เขาถูกยึดบ้านถูกยึดที่ดินอะไรต่างๆเหล่านี้ นะบางทีไม่มีถูกฟ้อง ติดคุกไปอีก มันน่าสงสารไหม นะครับน่าสงสารเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเมื่อเราเป็นรัฐบาลเราจะสนับสนุนช่วยเหลือคนพวกนี้ไหม เขาไม่ได้เอาไปเที่ยว ประยุทธ์นี่เอาเงินไปแจกจ่ายเพื่อหาเสียงตัวเองได้เลยแล้วทำไมเราจะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับมีความอยู่ที่ดีขึ้นปลดหนี้เป็นของตัวเอง
เขาจะดันขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้อะ เพราะมันอยู่ที่ค่าเงิน แต่ช่วง transition ในการดันเนี่ย มันจะเกิดปัญหา แล้วพอดันค่าแรง บริษัทใหญ่ ๆ ที่เราต้องไปบริโภคของเขาต้องไปอะไรเงี้ย เขาก็จะมีต้นทุนเพิ่ม พอต้นทุนเพิ่ม เขาก็เพิ่ม ราคาสินค้า ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองต่อเดียวเนี่ยเราเข้าใจว่าค่าแรงยิ่งสูงยิ่งดี ราคาสินค้ายิ่งต่ำยิ่งดี แต่ว่าในทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้เพราะค่าแรงสูงสินค้าก็สูง มันอยู่ที่อะไรรู้ไหมในหลักการมันอยู่ที่ส่วนแบ่งการตลาดที่เป็นธรรม คนที่เหนื่อยมากต้องได้รับผลตอบแทนมาก คนที่เหนื่อยน้อยต้องได้รับผลตอบแทนน้อย แต่บ้านเราเนี่ยมันผิดฝาผิดตัวคือคนเนี่ยจะไปช่วยกับคนที่มีเงินเยอะ ที่ทำให้คุณรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ไปเอื้อคนรวยไปอุ้มคนรวยแล้วไม่ช่วยคนจน มันกลายเป็นช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนต่างกันเรื่อยๆ เราขึ้นค่าแรงไป600 800 1,000ค่าข้าวก็เพิ่มไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยก่อนค่าก๋วยเตี๋ยว50สตางค์ ใช่ไหมแต่ว่าค่าเงินเดือนอาจจะ1,000 2,000ตอนเนี้ยก๋วยเตี๋ยวขึ้นจาก50สตางค์เป็น50บาทขึ้นมา100เท่านะ ถูกไหม50สตางค์เป็น5บาทนี่มัน10เท่า ใช่ไหม50สตางค์เป็น50บาทมัน100เท่าแต่ค่าแรงไอ้ค่าเงินจากพันเนี่ยถ้ามันขึ้น100เท่าเงินเดือนต้องคือ100,000นะ ถ้าว่าคนที่มีเงินเดือน1,000ตอนก๋วยเตี๋ยว50ตังค์ เขาได้เงินเดือน100,000แต่ปัจจุบันเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวมันขึ้นเป็น50บาทแต่ว่าเงินเดือนมันอยู่ 8,000 10,000 12,000มันคือความเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขึ้นค่าแรงเท่าไหร่และค่าอาหารขึ้นตามค่าครองชีพขึ้นตามมันไม่ได้มีประโยชน์
ที่เดิมหรือลดลงอะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาปรับว่า
เก็บไปด้วย
เงินเดือนเท่านี้ค่าโดยสารสาธารณะเท่านี้ถึงจะเหมาะสมเราไปต่างประเทศเนี่ยทำไมค่าโดยสารสาธารณะที่ ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาพอๆกับ BTS บ้านเราหรือแพงกว่านิดหน่อยแต่ค่าแรงของเขาเนี่ยแม่งแพงกันหลายสิบเท่า มันคือแตกต่างตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขึ้น ค่าแรงโดยที่ให้นักธุรกิจขนาดใหญ่คุณจะเอา margin เอาผลกำไรเท่าเดิมส่วนแบ่งทางธุรกิจคุณจะเอามากเหมือนเดิมเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกอย่างก็ตัวเลขก็ขึ้นไปมันก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นเงินเฟ้อไง ถูกไหมกลายเป็นว่าได้เงินเยอะแต่ใช้ประโยชน์ได้น้อยเพราะทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นก็กลายเป็นเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาดูส่วนแบ่งทางธุรกิจที่เป็นธรรมคิดง่ายๆว่า เอาชาวนาปลูกข้าวกับเจ้าของโรงสี กับเจ้าสัวใหญ่ ชาวนาเหนื่อยที่สุดถูกไหม
ค่ะ
แล้วใครได้ผลตอบแทนน้อยที่สุด
ชาวนา
ชาวนาได้ผลตอบแทนที่น้อยที่สุดคนที่เหนื่อยน้อยที่สุดกลับได้เงินมากที่สุด มันเป็นส่วนแบ่งทางธุรกิจที่ไม่เป็นธรรม ที่ควรจะเอากลับมาคิด แต่ว่าเพิ่มค่าแรงก็ช่วยได้
พิจารณาพรบกัญชาเราเหมือนถูกหลอกที่เรามาอ้างในสภาวันนั้นเราบอกว่าเราจะใช้เพื่อการแพทย์การอุตสาหกรรมเพื่อสันทนาการแต่พยายามสื่อออกไปข้างนอกว่าเราเน้นแต่เรื่องการแพทย์ทำให้คนที่ออกมาคัดค้านเรื่องกัญชาเสรีถูกมองว่าเป็นคนล้าหลังเราเป็นเมืองพุทธแม้แต่พระแม้แต่เจ้าอาวาสในพื้นที่ผมเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เราบอกว่าเราจะใช้กัญชาเพื่อการแพทย์แต่เราก็ลืมว่าเราไม่ได้ดูก่อนหน้านี้ว่ามันมีกฎหมายรองรับหรือเปล่าก่อนที่จะเข้าสภามันมีอยู่แล้วครับเป็นพรบยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2562 ฉบับที่ 7 ก็กำหนดให้ประเทศไทยเป็นกัญชาทางการแพทย์อยู่แล้วและปลดสารสกัด THC ที่เราชอบมาคุยกันนักหนาครับเป็นสารเมาในกัญชาเนี่ยครับไม่เกิน 0.2% ไม่เป็นยาเสพติดนะครับกำหนดเลยว่าไม่เป็นยาเสพติดและเป็นกัญชาเพื่อการแพทย์สามารถใช้ CBD ซึ่งเป็นยาในกัญชาได้ครับนี่คือประเด็นแรกแล้วที่เราโดนหลอกและวันที่เราพิจารณาที่สภานะครับพิจารณายังไม่เสร็จเลยวันนั้นผลิตภัณฑ์จากกัญชาเต็มบ้านเต็มเมืองและถามว่ากัญชามันโตเร็วขนาดนั้นเหรอครับผลิตภัณฑ์เยอะแยะหมดออกไปนั้นเขาไปปลูกที่ไหนครับท่านทำไมไม่มีใครรู้ทำไมตำรวจไม่เห็น ทำไมไม่มีการจับกุมไปจับยายที่ปลูกแค่2ต้นได้ หลังจากเราได้อภิปรายวันที่8วันที่9ก็เกิดกัญชาปลดออกจากประเภทที่5เป็นกัญชาเสรีท่านเชื่อครับวันนั้นนะเขาขนกัญชากันเสรีเลยผมตกใจขณะที่เรากำลังอภิปรายนะครับเขาขายกัญชาแล้วมีเยอะมากบริเวณแถว RCA แถวทองหล่อแถวตรอกข้าวสารแล้วที่เขาเอาไปขายคืออะไรครับเขาไม่ได้เอากิ่งก้านใบเหมือนที่เราระบุหรอกครับเขาเอาช่อดอกอย่างเดียวไปขายวันนี้เรามานั่งทะเลาะไอ้ค่า THC 0.2% แต่ไอ้ช่อดอกมันปาไป 20% ที่เขาไปขายวันนี้คือช่อดอกไม่ได้เอาพวกใบพวกต้นอะไรพวกนี้ไปขายแล้วครับก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่มาได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แตกลายออกไปเป็นการไปแตกบริษัทเป็นขายกัญชาซะเพราะว่าตำรวจเอาผิดไม่ได้แม้แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเจ้าหน้าที่กทมบอกว่าอย่างมากก็จับได้เพราะผิดแค่กฎหมายหาบเร่ วันนี้ผมอยากจะถามท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับว่า ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ท่านพยายามทำให้กัญชาเสรีแบบสุดโต่งอย่างนี้เจตนาของท่านคืออะไรครับเพื่อการแพทย์หรือว่าเพื่อสร้างรายได้หรือว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวของท่านที่ท่านคิดวางแผนไว้นานแล้วในฐานะท่านที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านต้องอยากได้สุขภาพที่ดีของประชาชนนะครับแต่เพราะว่าท่านไม่ใช่ท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านรับผิดชอบเรื่องสุขภาพนะครับถ้าท่านจำได้สมัยที่เราหาเสียงท่านก็พูดว่าพูดแล้วทำแต่หลังจากเลือกตั้งท่านพูดทำจริงๆครับแต่ท่านไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่พูดบอกว่ากัญชาเพื่อการแพทย์กัญชาเพื่ออุตสาหกรรมแต่ผลผลิตที่ออกมามันไม่ใช่นะครับในสังคมวันนี้กลายเป็นกัญชาเสรีแบบสุดโต่งกัญชาเขาไม่พกติดตัวหรือว่าไปจำหน่ายเกิน300กรัมหรือว่า1กิโลอย่างมากนี่ผมได้ข่าวประมาณ300กรัมครึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยคัน10ล้อยังไม่ผิดท่านนายกปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงผมรู้สึกว่าคุณสมบัติอย่างนั้นเป็นคุณสมบัติดัจญาลผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดของท่านนายกมอบให้คนจังหวัดนราธิวาสคือคุกคือเรือนจำที่ใหญ่ที่สุดแล้วถามว่าคนที่อยู่ในคุก 70-80% นี่คือใครลูกหลานพวกเราคดีจากยาเสพติดทั้งนั้นท่านและอีก 30% น่ะก็มีต้นตอมาจากยาเสพติดซะส่วนใหญ่แล้ววันนี้ถามว่าเรามาปล่อยให้เป็นกัญชาเสรีมันเข้ามาในสังคมอย่างเงี้ยถามว่าบ้านผมจะเละขนาดไหนวันนี้ทั่วโลกกำลังมองประเทศไทยอยู่ว่าเราทำอะไรกันอยู่และคนไทยที่ไปต่างประเทศวันนี้ถูกถามถูกจ้องถูกเพ่งเล็งว่าเราเนี่ยเป็นพวกที่จะนำสิ่งเสพติดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายเข้าไปในเบื้องบ้านเมืองเขาเขากลัวผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมของกัญชาเข้ามาจำหน่ายวันนี้ประเทศมาเลเซียให้ความเคร่งครัดกับเรื่องนี้กับพวกเรามากถามพวกเราว่ามาจากไหนเขาบอกว่ามาจากประเทศไทยนี่เอาอะไรเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยครับความเป็นศักดิ์ศรีของคนไทยมันไม่เหลือแล้วครับวันนี้